แบ่งปันสูตรเทรด Blitz กราฟเปล่าอีกสักสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรที่เอาใจเพื่อนๆสายที่ใช้มือถือในการเทรดครับ เราจะสลับทรัพย์สินเล็กน้อยนะฮะ ประมาณสัก หก ทรัพย์สินครับ ซึ่งจะใช้หน้าจอเดียวนะครับ สังเกตฮะว่าผมปรับคนละทรัพย์สินเลยนะฮะ สูตรนี้เราเรียกว่าสูตรตามตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายออกอะไรทายตัวนั้นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือตารางการเดินเงินที่ผมใช้คำนวณนะฮะของคุณเบสวิลครับ เอาจ่ายที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกไม้ครับ ใช้ทุนประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ ซัดเลยฮะไม้หนึ่งครับ ออกพุทธเราทายพุทธนะฮะเป็นครับ อ่ะเสียนะฮะอ่ะไปไม้สองครับ ก็ไปอีกทรัพย์สินหนึ่งนะครับ ตั้งค่าเงินเรียบร้อยฮะ ตัวสุดท้ายออกสีเขียวทาย call ไปเลยครับ ลองดูฮะเล่นประมาณสักห้า win นะฮะอ่ะเรียบร้อยแล้วฮะหนึ่ง win นะฮะ กลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่ครับ แล้วก็ดูฮะตัวสุดท้ายออกสีเขียวนะฮะ แล้วก็จะทาย call ครับอ่ะกด call ไปครับ ลุ้นครับเป็นยังไงฮะอ่ะสอง win ละสบายๆนะครับอ่ะดูต่อครับเป็นไงฮะ ไปต่อฮะ อันนี้ win ที่สามของเรานะฮะ ได้ไหมอ่ะเสียครับ ไปไม้สองครับ ก็ไปไม้สองตรงนี้ฮะ ดูฮะ ออกสีเขียวสีแดงฮะ ทายพุทธไปนะครับ เป็นไงฮะ ยังไม่ได้ครับ อ่ะไปไม้สามต่อครับ ไม้สามออกอะไรครับ ออก call ครับ อ่ะลองดูฮะ อ่ะทาย call ไปครับ ไม้สามครับ ลุ้นครับ อ่ะเรียบร้อยสาม win ละนะครับ กลับไปไม้หนึ่งใหม่ แค่นี้เองครับเพื่อนครับ ง่ายมากครับ อ่ะลองดูครับ ออกสีเขียวทาย call นะครับ สูตรนี้เนี่ยเล่นผ่านมือถือได้นะฮะ ย้ำเลยนะครับเพื่อนครับ ออกอะไรครับ อ่ะสีแดงครับ ทายพุทธนะฮะ ไม้สองของเราครับ พุทธเลยครับ ลองดูฮะ ได้หรือเปล่าครับ ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ครับ ต้องไปไม้สามต่อนะฮะ ออก call ทาย call ครับเพื่อนครับ อ่า เป็นไง เป็นไง win ที่สี่แล้ว อ่ะไป win สุดท้ายครับเพื่อนครับ สูตรนี้ง่ายๆโง่ๆเลยนะฮะ อ่ะออก call ทาย call ครับเพื่อนครับ ได้ไหม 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 เรียบร้อยครับ ไม้หนึ่งครับ อ่ะไปลองใช้นะฮะ สูตรนี้ครับ แนะนำบัญชีทดลองก่อนนะ